นะครับ บ้านเฮามื้อนี้นะครับเนาะ มื้อลมแฮงๆ นะครับ แฮงๆ ครับตอนนี้ นะครับ เก็บเอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะครับ วันนี้ทางกาฬสินธุ์นะครับ ลมแฮงคักครับ ฝากกล้องเอามือจับยังปลิวนะครับ กล้องตรงนี้ครับ บรรยากาศมาฝากพี่น้องนะครับ บรรยากาศบ้านเฮามื้อนี้นะครับ บ่าวก้องอัปเดตมาให้พี่น้องแฟนคลับได้เบิ่งนะครับเนาะ ทางกาฬสินธุ์ตอนนี้ลมแฮงคักขนาดนะครับ มีแต่ลมเนาะตอนนี้ ฝนบ่ทันมีหรอกครับ เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องแฟนคลับว่าช่วงนี้กาฬสินธุ์ลมแฮงขนาดไหนนะครับ เอาเลยครับ โอ้ ขอโทษนะครับเด้อ แต่มือผมผ่านกันเลย ลมแฮงครับ ตอนนี้ก็ยังลมแฮงคือเก่านะครับ ขนาดว่ามือสอง โอ้ เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะครับ บรรยากาศสดๆ นี่ครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเนาะ เบิ่งนะครับ ต้นไม้นะครับ ที่วันๆ อยู่นะครับ นี่กกไม้หน้าบ้านบ่าวก้องนะครับ ครับ บรรยากาศช่วงนี้นะครับ ลมก็ยังแฮงอยู่นะครับพี่น้อง นี่อยู่หน้าบ้านบ่าวก้องครับ ต้นลิ้นจี่นะครับ แฮงครับ สิปลิวแล้วครับ ขนาดมือจับ นะครับ ฟังเสียงลมเด้อพี่น้องเด้อ ว่าแฮงส่ำใดนะครับ บรรยากาศ ตอนนี้หลังคากระต๊อบหน้าบ้านบ่าวก้องก็เริ่มเปิดแล้วนะครับเนาะ นะครับ ไปแล้วนะครับ แผ่นหนึ่งแล้วนะครับ ลมแฮงนะครับ ก็เริ่มมีเสียงฟ้ามาแล้วนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ยังลมแฮงคือเก่านะครับเนาะ ฝากไปถึงพี่น้องแฟนคลับสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ จังใดก็ช่วงนี้ก็ระมัดระวังนะครับเนาะ ฝนฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ บ่าวก้องก็สิเอาส่ำนี้ก่อนนะครับ บ่หยังหลายนะครับ มาแจ้งข่าวพี่น้องนะครับเนาะ ทางกาฬสินธุ์ห้วยเผิ้งก็ลมแฮงอยู่มื้อนี้นะครับผม ครับ จังใดก็ระมัดระวังตัวนะครับ พี่น้องแฟนคลับสู่ทุกคนครับผม